มาณนี้แหละครับ อันนี้ก็คือเรียวรางหลักนะครับรางยาว ก็ที่คุยกันเกิดเกิดมาแล้ว เส้นหนึ่งมี
สี่เมตรยี่สิบ
สี่เมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้เขาเรียก ตัวกั้นกลางแผ่น mid clamp นะครับ ตัวนี้ตัว
เอ็นครับ
ปิดท้ายแผ่นนะครับ end clamp นะครับ ตัวนี้เป็น
จับขากระเบื้องหลอน
อ่าที่จับ รางนะครับ ตัวยึดรางครับ กับ ชนิด หลังคาที่เป็นกระเบื้องหลอนคู่ นะครับ อันนี้ เป็น
ขาเมทัลชีท
หลังคา ที่เป็น กระเบื้องซีแพค หรือกระเบื้องที่เป็นแผ่นเรียบๆนะครับ เดินเฉียวๆไปดูได้นะครับ ก่อนก่อนจะกลับนะครับ ก่อนจะกลับบ้านหาเวลาไปดูที่ฐานนะครับ <coughs> แหมพอเวลากดฝั่งเนี้ยมันกดแล้วมันติดเบิ้ลตลอดเลย นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะ คีบ metal sheet ที่เป็น ที่มีกระดูกสันหลังอะ ทีนี้ metal sheet เนี่ยตอนนี้ครับ อย่างอื่นอะคุมมาตรฐานได้ แต่กลับกลายเป็นอะไรรู้ไหมเนี่ยช่องว่างของการล็อกสเปคอยู่ตรงเนี้ย เช่นแผงแผงก็เหมือนกันนะครับเขาล็อกกันตรงไหนอะ ล็อกกันตรงอลูมิเนียมเฟรมนี่แหละ เพราะตัวเซลล์เนี่ยไม่ไม่มีใครผลิตได้หรอกเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีข่าวการผลิตเลยโรงงานที่ไม่ได้ตั้งหรอกที่เมืองไทยเอาแผ่นเนี้ยเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็มาทำเฟรมใหม่ แล้วกำหนดเลยกี่มิลกี่มิล สรุปใครจะเข้าไปได้นอกจากพวกมึงอะนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แล้วมอก มีกี่บริษัท เออนะครับ นะครับนี่ก็เลยเป็นช่องว่างเนาะเขารู้อยู่ นะครับ Metal Sheet ตอนนี้กลายเป็นว่า แต่ละบริษัทผลิตมาต่างคนต่างทำลาย ทำลูกเล่นของแต่ละคนออกมา ไอคนที่จะไปติดโซลาร์เซลล์ก็ปวดหัวเลยทีนี้ครับพอไปเจอลอนแบบนี้ทำไงไปเจอบ้านบางบ้านนะครับลูกค้าห้ามเจาะ โอ้โหงามไส้ เรื่องเยอะครับเจอปัญหาเยอะ อันนี้ทำอะไรเนี่ยมุงดูอะไรกันเนี่ย มีใครพอบอกได้บ้าง เขามุงดูอะไรครับ หัวหน้างานเจ้าของ engineer โฟร์แมน เนี่ยคนทำงานกูนี่แหละอยู่คนเดียวนะ
Test การรับน้ำหนักของโครงสร้างหรือเปล่าฮะ
ฮะ
นี่ไงอะไร เครื่องอะไรเครื่องชั่ง
โครงสร้างรับรองแผงอืมใช่ น่าจะเอาเอาตุ้มมาวัด
ทำอะไร ฮะทำอะไร เหมือนจะมีวิชาการเลยนะตอบมาเมื่อกี้ครับ
วัด
เหมือนจะดูดีเลยนะ
เอ่อ
ว่าไงฝั่งฝั่งพี่
องศา
engineer ว่า
ใน การยึดเกาะ
<laughs> จะเล่นอีกสักดอกหนึ่งไหม
วัดการยึดเกาะว่าแน่นแค่ไหน
ฮะ
Test แรงดึงเหรอฮะของ
โอ้โห ตบมือให้หน่อยดิอ่ะอ่ะได้คืนแล้วได้คืนเนี่ยพี่เขาตบให้คนแรกเลยนะเอ้ยไปเอาเรื่องเขาอีกนะ <laughs> นะครับ test แรงดึงครับ test แรงดึง ก็คือไอ้ตัวครีบอะที่เป็น clamp lock นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอล็อกเสร็จนะครับ คุณก็จะต้อง mark line กันคลายเหมือนในรถยนต์เปรียบเลยนะครับ เนี่ยถ้าไม่มาอบรมนี่นะ ไม่มีพฤติกรรมที่จะต้องกลับไปทำแบบเนี้ย ดีไหมคิดว่าดีไหม คิดว่าดีไหม เอาให้แน่ คิดว่าดีไหม หรือว่ายุ่งยาก <laughs> เอาให้แน่ครับ ดีไหม หรือว่ายุ่งยากกว่าเดิมอะไรวะเนี่ยได้ นะครับ ทำนะครับ ต้องทำนะ ต้องทำนะครับ
ต้องต้อง mark เหรอตอนสอบ
สเปคเยอะ
ตอนสอบต้อง mark อ่ะ
ครับ
นะแจกของมาอีกแล้ว
อืม เครื่องมือเริ่มเยอะแล้วใช่ไหม
<laughs> โอ้โหเครื่องมือเริ่มเยอะใช่ไหมครับ อ่า
วัด
จะบอกว่า
วัดแรง
ไม่น้อยหน้าช่างอื่นนะ ผมจะบอกให้ ช่างไฟว่าเยอะผมว่านะ โซลาร์เซลล์ เยอะกว่า มี torque นะครับ ที่เราจะต้องเช็คนะครับ
อันนี้มันใส่
ไม่ใช่ว่า
ใส่
เอ้ย
งานโปรเจกต์
ทำได้ มุงมาแล้วเยอะอะไรเงี้ยครับ มีการวัดด้วยนะครับ
กี่นิ้วอ่ะอ่านออกเห็นไหม
ละเอียด ละเอียดยิบ
สิบเซน
ไอ้ตรงนี้ช่างมันเดี๋ยวเราไปดูของเรานะครับ
อืม
ของเขาเท่าไหร่ไม่ว่านะครับเดี๋ยวมาดูของเรา
เรื่องโลก
อืม เจอความว่าเราเอามือดันดันออกใช่ไหม
วิธีตรวจงานเห็นไหมครับ
ตอนเราออกเราดันดันออกเฉยๆนะเมื่อวาน
แน่นไปไม่ได้
อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เดินท่อนะครับ แล้วก็เป็น คลิปกาวนะครับ
ใช้ไฟ ทนได้
เมื่อวานที่ถามผม ว่าทำไม ใครถาม จำได้เปล่าจำตัวเองได้ไหม เคลือบดีบุกนะครับ หุ้มฉนวน เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ เพื่อ ให้ทนกรดทนด่างทนต่อสภาพโอโซนและรังสี ยู วี ไม่ลามไฟควันน้อย ไม่ปล่อยก๊าซพิษเมื่อถูกไฟไหม้
จำได้
อันนี้ข้อสอบครับ อ่า อันนี้เป็นตารางค่าสายของ พี วี นะครับ ก็ใกล้เคียงกับสายของไฟฟ้าแหละครับ
อืม ร้อยยี่สิบองศา ไฟแช็กเราไม่ถึงเหรอเมื่อวานนั้น
ที่มี
ภาษาที่เราใช้อยู่มันเบอร์อะไร
สายเบิ้ลอย่างนี้นะครับ เคยใช้ยัง เคยใช้ไหม มีนะครับ มีใช้นะครับ
เบอร์อะไร
ก็คือมาเป็นสายคู่เลย ทั้งบวกทั้งลบนะครับ พี วี วัน เอส เป็นข้อสอบนะครับ
ภาษา B พี วี วัน เอฟ นะ พี วี หนึ่ง
เคยมีหน้าอบรมไปแล้ว พอเวลาเขาถามเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แน่ ทนอุณหภูมิได้เท่าไหร่ครับ สายเส้นนี้
เก้า เก้า เก้า
ครับ ข้อสอบนะ
ร้อยสิบองศา
สอง
เดี๋ยวก็ดูให้ละเอียดนะครับ คำถามเขาลวงหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาบอกว่าเพื่อป้องกันการกัดกร่อนหรือตะไคร่เมื่อเกิดความชื้น สายไฟชนิดนี้สามารถทนอุณหภูมิทั้งภายในและภายนอกสายไฟได้สูงมากกว่า เก้าสิบ องศาเซลเซียส
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาดูข้อสอบนะครับ เขาเป็นข้อสอบ
ระบบครับ
แบบพูดกว้างๆนะครับ
เมื่อกี้มันบอกว่าร้อยยี่สิบไม่
เราเราเราเป็นสไลด์ได้
ต่อไปงานเชื่อมต่อระหว่างแผ่น <coughs> นะครับ ก็เป็น connector นะครับ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะนะครับ วันนั้นที่เราติดค้างนะครับ ชนิดของ เอ็ม ซี โฟร์ แบบติดแท่นแบบนี้นะครับ เขาก็มีนะครับ มีขายแยกเหมือนกันนะครับ สามารถหาซื้อได้ สั่งซื้อได้ และจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีแบบไดโอด blocking ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเครื่องมือปลอกนะครับ ได้ลองใช้แล้วเมื่อวานนี้เนาะนะครับ ไอตัวสีฟ้าๆเนี่ยรู้แล้วนะครับ เขาไม่ได้เอาติดมา <laughs> ให้ให้หนักกระเป๋าเล่นเฉยๆนะครับ มันใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่ จะบอกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ช่วงนี้ เพราะว่า หัว เอ็ม ซี โฟร์ ไม่ได้ถูกควบคุมมาตรฐาน เป็นเมื่อก่อนเนี่ยครับ มันจะมีแค่สองยี่ห้อ เดี๋ยวนี้ ใครฉีดพลาสติกได้ โอ้โห ฉีดกันหมดนะครับ จะบอกเลย ตอนนี้ไซส์ ใส่กันไม่ได้นะครับ กับไอตัวประแจ เจอปัญหาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
มียี่ห้อแนะนำไหมครับอาจารย์ครับ
นะ
ยี่ห้อที่แนะนำใช้ฮะ
ตอนนี้แนะนำยี่ห้อไม่ได้เลยครับ เพราะมันมาเป็นเป็นร้อยๆยี่ห้อเลยครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นผมเอาไปเข้าโปรเจกต์จริง ผมจะสั่งที่ลิงก์ ผมจะสั่งของลิงก์ ที่ผมบอก แผงรุ่น สองร้อยแปดสิบ ใช้ เอ็ม ซี โฟร์ รุ่นนี้ครับ ขั้วแน่นมาก แผงรุ่นนั้นน่ะ แต่ที่มันเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คือเรามาตัดแล้วไง เพราะว่าเพื่อที่จะให้มันสะดวกมาใช้ร่วมกันกับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเอามาทีแรก ผมจะตัดแต่หัวแรกหัวเดียว แต่ต้องดูก่อนนะครับ ต้องส่องดูทุกขั้วนะครับ ว่าโอเคไหม ว่ามันมีอะไรเข้าไปเป็นตันเป็นมันผุมันก่อนอะไรหรือเปล่า แต่เท่าที่เปิดดูใสทุกอันเลย ไม่มีเลยครับ ที่ว่าจะมีตำหนิ แล้วแกนเนี่ยหนาแข็งนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นี่เลย ดูดูดูอันนี้เห็นไหม เป็นปลอกสังกะสีบางๆเลยครับ อันเนี้ยมันเป็นหลอกแบบนี้เลยแข็ง เพราะฉะนั้นแผ่นเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายกันห้าพันเลยนะ แผ่นละห้าพันเลยนะ ห้าหกพันเลยนะแผ่นนั้น เห็นไหมครับเขาใช้งานจริงนะ นะฮะ วิธีใช้เนี่ยถอด กดถอดนะครับ อ่า combiner box ก็คือที่เราต่อกันไปเมื่อเช้านะครับ เขาก็พูดรวมๆมาหน่อยนะครับ ว่า on grid เป็นยังไง off grid เป็นยังไงนะครับ แต่เรารู้มากกว่านั้นอีกใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ นั่งนิ่งสรุป ไม่รู้อะไรเลย off grid นะครับ แปลงไฟ ดี ซี เป็น เอ ซี นะครับ โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้านะครับ on grid inverter grid tie เนี่ยไม่ได้เขียน grid tie inverter นะใครที่ถาม grid tie คืออะไรนะครับ จะต้องเป็นระบบ on grid เท่านั้นนะครับ ทำงานโดยต่อร่วมกับสายส่งของไฟฟ้านะครับ คอมไบร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นแบบอะไร อันนี้เป็นแบบอะไร
Off
อันเนี้ย
On grid
on grid อ่านะครับ ถ้าเริ่มแยกได้แล้ว เริ่มแยกได้แล้วนะครับ อันนี้อะไร
Ground
ครับ เขาก็พูดถึงเรื่อง ground นะครับ เขาให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ สี่สิบห้าเซน ดี ซี Breaker รู้จักแล้วนะ นะครับ ดี ซี Breaker เซิร์ช สามเฟส ดี ซี สามเฟสนะครับ อันนี้ เอ ซี สามเฟส
อืม
ส่วนเดียว
นะ สไลด์ผมไม่ได้ทำนะ เห็นอยู่ใช่ไหมว่าสไลด์จากไหน ขัดกันกับ วิดีโอที่ผมให้ดูไหม เพราะนั้นนิ่งไว้ครับ เรื่องที่เป็นประเด็นห้ามออกความเห็นนะครับ
ได้
เวลาเราทำงานให้อิงจากแบบ checklist นะครับ เขาจะมี checklist ให้เรานะครับ แต่งกายตอนสอบเนี่ยต้องแต่งกายให้เหมาะสมใส่สวมใส่ชุด พี พี อี เลือกใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ประกอบเป็นไปตามแบบนะครับ การประกอบถูกต้องตามแบบ การขันแน่น นะครับ วัดแรงบิดการจับยึดการเข้าหัวสายการต่อสายนะครับ ชำรุดเสียหายของวัสดุมีผลต่อคะแนนหักคะแนนหมดนะครับ
ความสะอาดด้วยนะ
ความสะอาดก็มีครับ กวาดพื้นด้วยครับ การทดสอบความสามารถนะครับ ใช้ทดสอบ สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที คะแนนเต็ม สองร้อย คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ของคะแนนทั้งหมด ทำการทดสอบย่อยออกเป็น สอง สถานี อันนี้คือเป็นวิธีการให้คะแนนนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกเลยทดสอบเจาะแล้วยึดขา พี วี Mounting บนหลังคาตามแบบก็คือยึดที่ไหนบ้างนะครับ ยึดหลังคาลอนคู่แบบ A ยึดหลังคาแผ่นเรียบกระเบื้องแผ่นเรียบ ซี แพ็ค เป็นแบบ B ยึดตามหลังคาเมทัลชีทแบบ C ตัวอย่างแผ่นปูนหนา สิบสอง เซนนะครับ บนดาดฟ้า แบบเจาะ ขนาด หนึ่งจุดสอง ตารางเมตร ก็คือเนี่ยเขามีแท่งปูนให้เรา เขามีพื้นปูนจำลองให้เรา แล้วก็อีกฐานหนึ่งสถานีที่สอง สถานีที่หนึ่งนะอันเนี้ย นะครับ สถานีที่สอง นะครับ สถานีแรกชั่วโมงหนึ่งนะครับ เท่ากับว่ามีสี่ฐาน ฐานละ สิบห้า นาที เป็นไร พี่หนุ่มเป็นไร พี่หนุ่มเป็นไร
ยังไม่ได้จับตรง
<laughs>
หาดอกยังไม่เจอ
ติดตั้งบนหลังคากระเบื้องก็คือไอ้กระท่อมหลังน้อยอันนั้นนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง เอ่อ ชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ ทำอะไรบ้าง ติดอุปกรณ์ที่เหมาะสมเพื่อรองรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือติดราง ติดตั้งแผงนะครับ เสริมให้นิดนึง มีผู้ช่วยได้คนหนึ่งครับ แต่ผู้ช่วย ทำหน้าที่เพียงแค่ คอยประคองแผ่นอย่างเดียว กันแผ่นร่วงเสียหายแค่นั้นครับ
พายกระซิบนะฮะ
ฮะ
ผู้ช่วยกระซิบได้ไหมฮะ
เขาเอาเด็กที่ เรียนอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ
คอยจับ
นึกนึกว่าสลับกัน
เอาเด็กที่อยู่ในสถาบันนะครับ เด็กนักเรียนประจำมา มาจับ ติดตั้งท่อนะครับ เดินสายนะครับ แล้วก็ติดตั้งสายไฟประกอบสายไฟประกอบวงจรนะครับ ต่อไปเขาก็จะมี checklist ให้นะครับ เราก็ทำหน้าที่เช็คตามนั้นนะครับ สี่แบบ อันนี้เขาก็ขยายความออกมา มันขยับไหม โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นตารางให้คะแนนนะครับ พอเวลาถ้าคุณทำไอ้สี่ฐานนะ A B C อ่ะ ถ้าขนาดเจาะรูได้ไหมอ่าเนี่ยผิดหนึ่งรูหนึ่งจุดได้ศูนย์คะแนนต่อชิ้นงานก็กากบาทให้คะแนนกันแบบเนี้ย นะฮะ อันนี้ให้รู้คร่าวๆไว้นะครับ บริเวณที่ทดสอบนะครับ ก็คือไอ้ฐานหลังคาเมื่อกี้ไอ้บ้านหลังน้อยนะครับ บวกด้วยสี่ฐานนะครับก็มีแผงที่เป็นกระเบื้องรอนคู่ ที่เป็นหลังคาเมทัลชีทที่เป็น อันนี้เป็นหลังคาคอนกรีตหลังคาคอนกรีตก็คือเป็นหลังคาที่เป็น ที่เป็นแผ่นเรียบอะครับที่ต้องใช้ไอ้ตัว แฮงที่มันเป็นแบบ ตัวเกาะตัว แอล เกาะนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เราไปซ้อมกันนอกรอบได้ไหมฮะ
ได้เข้าไปสิครับ
ซ้อมสอบก่อน
ครับ แล้วก็ไอเนี้ยคือหนึ่งชั่วโมงไอสี่ฐานเนี้ยนะครับ ไอสี่ฐานเนี้ยคือหนึ่งชั่วโมง ส่วน ไอเนี้ยชั่วโมงห้าสิบนาทีอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ร้อนคู่ ตัวนี้ก็คือตัวยึดหลังคา ซี แพ็ค นะครับ ซี แพ็ค ท้ายฮุก แต่ชื่อเรียกอะบางที่บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะ นะครับ มี clamp เลเก้ด้วย clamp ล็อก metal sheet นะครับแบบแบบหนีบ แล้วก็เอาตัวเนี้ยขึ้นไป turn ข้างบนนะครับ เอาตัวเนี้ยขึ้นไป turn ข้างบน ปรับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ เอียงไปทางไหนก็ได้ แต่ตัวเนี้ยก็คือเกาะหนีบกับตัวลอนของ metal sheet นะครับ หน้าตามันก็เปลี่ยนไปผมถึงบอกว่าเขาไม่ได้ถูกควบคุมนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการมองแล้วก็วิเคราะห์นะครับ อ่านเอาว่าเออนี่มันน่าจะล็อก metal sheet นะอะไรเงี้ยแบบของแบบหนีบนะเออแบบหนีบมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะครับ rail นะครับ มี rail spike เออ rail spike ยังไม่ได้พูดถึงไง ก็คือตัวต่อ มีตัวต่อนะครับ ตัวต่อรางนะครับ เนี่ยมันจะสอดอยู่ตรงรองรอยตรงเนี้ย เดี๋ยวมีตัวอย่างอยู่ คนจัดตัวอย่างหายแล้ว
เปิดฝาแล้ว
End clamp ลักษณะการใช้งาน end clamp จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือปิดท้ายแผ่น
ไม่นอน
นะครับ ปิดท้ายแผ่น
ง่าย คนไป นะ บ้านะ ง่าย ง่าย เออง่าย มันไม่มีใครให้มันเราต้องเป็นกำลัง
อ้อ ลืมบอกไปอีกนิดหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้เรื่องของเรื่องอ่ะ ความหนาของแผ่นน่ะ แต่ละเจ้าสร้างความปวดหัวให้คนขายของอีกนะครับ เราสต็อกของนี่เครียดเลย เรื่องของเรื่องเนี่ย พออลูมิเนียมอ่ะ มันไม่ได้ถูกคุมเฟรมอะครับ ว่าให้หนาเท่าไหร่อะครับ ไอ้ไอ้ตัว end clamp mid clamp เนี่ย มันก็เลยต้องมีหลายแบบ vary ไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้น รู้ยี่ห้อแผ่นก่อนนะครับ